พระคำข้าวหลวงพ่อท่านบอกทำยาก เคยได้ยินมาว่า ผงพระคำข้าวเนี่ย องค์เสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเอามาให้ คำข้าวเนี่ยนะ เป็นของที่เป็นสมบัติของพ่ออย่างหนึ่งที่ท่านทำให้กับลูกกับหลาน ถ้าเราเป็นลูกหลานเราไม่มีมันก็น่าละอาย น่าอายอาย พันหกจ่ายไม่ได้อายอาย ว่างั้น ถึงเราจะไม่ได้เป็นคนติดวัตถุอะไรก็ตามแต่ว่าเป็นอนุสติไง สมัยหนึ่งตอนที่เราได้มาอยู่กับครูบาอาจารย์และได้ศึกษา วิชาความรู้จากครูบาอาจารย์เรานะ ท่านได้เคยได้ทำสิ่งนี้เอาไว้ให้กับลูกหลานลูกศิษย์ลูกหา ได้ความตั้งใจของท่านนะไม่ใช่สักแต่ว่าทำนะ อย่างอื่นนะคนอื่นก็ทำมา ก็เป็นของไม่ไม่ยาก แต่สิ่งอะไรที่ท่านตั้งใจทำเนี่ยเป็นของ มันมียาก มันมีโอกาสที่ท่านจะได้ทำยาก และเนี่ยท่านใช้เวลาต้องสามเดือน ในกว่าจะได้ผงคำข้าวขึ้นมานะเพียงพอแล้วท่านทำทีครั้งแรกก็ จำมันเป็นหลักแสน เริ่มแรกใช่ไหมล่ะอันนั้นเนื้อเนื้อคำข้าวเยอะ หอม อ่ากลิ่นกลิ่นคำข้าวจะ ชื่นใจหอมของพระนะ รุ่นหลังๆก็เจือจางหน่อยแต่อานุภาพมันต้องพูดถึงนะ นี่ท่านทำทีเป็นล้านองค์เลย ทำทีเดียวเลย จ้ะ เออพายันเอาสรุปไป เออ เออลูก ที่ระลึกลงนะ ไอ้หนู เออ อ่ะเอาไปเผื่อคนอื่นบ้าง เอาไงจ๊ะ
หลวงพ่อคะ หนูว่าสังเกตว่าเศรษฐกิจมันแย่มากๆลงเยอะเลย
เออ
ค้าขายอยู่ในกรุงเทพเนี้ยคือปกติอย่างอย่างอย่างในดีโอเนี่ยคนเดินเยอะมาก แล้วอยู่ๆตั้งแต่ช่วงต้นปีอ่ะ คนหายไปเลย
อืม
แล้วอย่างนี้หลวงพ่อว่า คาถาเงินล้านกี่พันจบจะพอคะเนี่ย
จบเดียวพอ
ทำยังไงจบ
เออ ทำใจให้สะอาดใคร่ครวญในศีลของเราให้บริสุทธิ์ อย่างเงี้ย แล้วเขาทำด้วยความเคารพในพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ แล้วเราก็เจริญภาวนาเป็นกรรมฐาน อย่างน้อยก็ใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็เจริญภาวนาไปไม่ต้องนับจบ อ่าไอ้หนูมาลูก ที่ระลึกลงนะ ไม่ต้องนับจบ จะไปตั้งใจทำเพื่อให้มันมีลาภสักการะทำด้วยการบูชาคุณของท่านนะลูกเอ้ย เออ ไอโยมได้เออ
แล้วสถานการณ์เศรษฐกิจประเทศจะดี
อย่างเงี้ย เศรษฐกิจก็เรื่องของเศรษฐกิจ มันมันดีไม่ดีมันก็เป็นเรื่องของบุญบาปของคน แต่ถ้าเรามีบุญ เรายังนึกถึงครูบาอาจารย์ของเรามีพระเป็นผู้ที่มีบุญหนัก ครูบาอาจารย์ท่านก็มีบุญหนักใช่ไหมล่ะ เราก็อาศัยบุญท่านความดีของท่านก็เราก็ภาวนาตามที่ท่านให้พระคาถาให้เราภาวนา เราไม่อย่าไปกังวลมัน เรื่องโลกมันจะไปทางไหนก็ไปกันเถอะ ดีบ้างชั่วบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างมีบุญน้อยบุญมากก็แล้วแต่เรื่องของคนอื่นแต่เราไม่ได้อยู่ไม่ได้เป็นคนอย่างพวกเขานี่ เราเป็นคนพิเศษ เกิดมาเป็นลูกหลานหลวงพ่อกันนะเป็นคนพิเศษแล้วล่ะ ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องเข้าข้างพ่อเราก่อน อ่านะเออเราจะว่าแหม แกก็พูดได้ใช่ไหมล่ะก็พูดได้สิ เออไม่ได้ยังไงใช่ไหมล่ะ แล้วก็เป็นลูกเป็นหลานท่านเราก็ต้องมั่นใจใน สิ่งที่ท่านทำมา ความดีที่ท่านทำมาแล้วก็สิ่งที่ท่านให้ลาภสักการะของท่านท่านทำของท่านมา ท่านประกาศสิ่งนี้ด้วยความมั่นใจว่าท่านก็ทำสิ่งนี้มา ท่านเคยพูดว่าก็ท่านก็ท่องคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าวันละครึ่งชั่วโมงท่านบอกจะสร้างโบสถ์กี่หลังก็ได้ พูดอย่างเงี้ย แล้วแต่บอกพวกเธอทำขี้เกียจจะใช้เงิน แต่ตั้งใจทำนะวันละครึ่งชั่วโมงแล้วก็ทำหาเวลาไหนก็ได้ก่อนนอนก็ได้แล้วตื่นนอนมาแล้วช่วงเวลาไหนที่เธออยากจะนั่งในสงบสงบนะตั้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ นึกถึงบารมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเข้าสำรวมจิตใจของเราใคร่ครวญตามอารมณ์ที่พระท่านสอนนะแผ่เมตตาทำใจให้ไม่ไม่ไม่ไปคิดอะไรกับใครแล้วก็ทบทวนศีลของเราว่าบริสุทธิ์ไหม เราเคารพพระจริงเราตั้งใจเคารพหลวงพ่อจริงนะเราจะบริกรรมภาวนาตามนี้แหละตามที่พ่อให้ไว้ แล้วก็นั่งภาวนาตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนานาสังสิโมไปเรื่อยๆช้าๆไม่ต้องรีบ ไม่ต้องนับจบ ไม่ต้องเป็นพันจบ ไม่ต้องนับขนาดนั้นไม่ต้องกังวลจะถึงหรือยังร้อยแปดจบถึงหรือยัง
เห็นว่าเขาไม่นั่งกดกันทั้งวันเลย
ในในเรื่อง อย่างนี้เบี้ยต่อไส้ ได้นิดๆหน่อยๆเพราะความกังวลไปตัดลาภสักการะ มันจะต้องทำไม่มีกังวล ไม่มีความโลภไม่มีเรื่องอารมณ์ใดเข้ามาข้องใจมันถึงอานุภาพถึงจะเกิดอานุภาพไม่ได้เกิดเพราะว่าเป็นเพราะเรานะ อานุภาพมันเกิดเพราะเป็นเป็นเพราะบารมีของพระ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจะบันดาลให้ทำอะไรให้กับเรามันเรื่องของท่านที่จะเมตตาสงเคราะห์เรา แต่เวลาเราทำอะไรด้วยความเคารพต่อท่านเนี่ย มันถึงไง เอออ่ะลูกเดี๋ยวลูกนะ มันถึงพอมันถึงมันก็ไหลมาหาเรา แต่ถ้าเราตั้งใจทำก็จริงแต่ว่าเรามีความกังวลมันก็ตัด ตัดลาภสักการะตัดการจะได้ไม่ได้มันควรจะได้ไม่ได้มันไม่คล่อง ก็สมัยก่อนที่เขาทำกันสามีนั่งทำสวดมนต์อย่างเดียว สวดคาถาอย่างนี้ที่บ้านคนเดียว ภรรยาไม่ทำอะไรเลยนะ นั่งสวดห้องพระทำสมาธิสวดคาถาพระปัจเจกพระเจ้าอย่างเดียวแม่กับลูกไปขาย พริก รวยอื้อซ่า เงินทองอะไรมาเทมาเยอะแยะไปเขายังทำได้ทั้งเศรษฐกิจก็ไม่ดีพริกหงิกๆงอๆยังขายได้อะ ดีไหมล่ะน่ะ เออเขายังขายได้ดีกว่าคนพริกสวยๆซะอีกอะ น้ำหนักก็ได้ดีกว่าราคาก็ได้ดีกว่าจำนวนก็ได้มากกว่าแล้วก็ขายหมดเร็วกว่าเขาอีก เออทำไมเขาทำได้ล่ะ ขนาดเศรษฐกิจก็ไม่ได้ความเลยนะ เออไอ้ของขายก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่พริกขี้หนูหงิกๆงอๆ ต้องคิดอย่างนี้เราก็ต้องคิดว่าของไม่ดีกับขายได้ดีกว่าคนขายของดีอ่ะ น้ำหนักก็ไม่น่าจะถึงอ่ะแต่น้ำหนักถึงได้ แบบกองขนาดเนี้ยกิโลคนซื้อไปยังงงเลยอ่ะ มันจะกิโลได้ยังไงวะถ้าไปชั่งกิโลชาวบ้านไปยันนี่โกงหรือเปล่าเอามันก็กิโลจริงๆอ่ะ แต่ว่ากองนี้แกสามารถขายได้หลายกิโล ทั้งทั้งกองนี้มันไม่กี่กิโล แต่ขายได้หลายกิโล เออเวลาท่านได้เงินมาปั๊บท่านก็เอาเข้าที่เก็บแล้วก็ภาวนาคาถาเงินล้าน อาจจะใช้ก็ดึงออกมาก็คาถาเงินล้านก็ใช้มา คือก็ทำอย่างนี้เป็นเป็นอารมณ์นี้ที่เรียกว่าต่อเนื่องเป็นนิสัยอ่ะไม่ได้ทำเฉพาะเวลาเจริญสมาธิครึ่งชั่วโมงอย่างเดียวนะ เวลาเรามีเงินได้มาปุ๊บรับเงินปุ๊บเราก็ทำคาถาเงินล้าน เวลาจะเก็บเข้าเซฟหรือที่เก็บเงินแล้วก็ทำคาถาเงินล้าน ทำอยู่อย่างเงี้ย เวลาจะขายของแล้วก็เอาน้ำพรม คาถาเงินล้านก็ว่าไป แล้วเราก็ทำใจสบายๆเธอจะเก็บไปเท่าไหร่สตางค์อ่ะขี้เกียจจะใช้เหลือมาแบ่งกันบ้างกันแล้วกัน
แบ่งเรื่อยๆ
เออเยอะแยะไป ไม่ลำบากอย่าไปมองเขาเขาจะแย่ไม่สำคัญ
คือนั่งอยู่ในสถานการณ์อยู่ตรงนั้นอะทุกคนบ่นบ่นเข้าหูหลวงพ่อก็จะแต่แต่แต่หนูก็โอเคนะ
เธออย่าขายดีมากเนี่ยเธอก็จะอิจฉาเอา เดี๋ยวข้างๆร้านมันจะหมั่นไส้ว่าไอ้นี่เล่นของหรือเปล่า
เราขายได้หน่อยก็
เออก็อย่างนั้นเหรอล่ะ เออ จ๊ะเออวัฒนาบุญนะจ๊ะ แจกๆกันนะ ไปเลยนะจ๊ะสวัสดีมีสุขนะ ก็ ตอนแรกๆที่หลวงพ่อทำพระ คำข้าวใหม่ๆคนก็เอาไปใช้ลูกศิษย์ลูกหา ทำอะไรไม่ได้มีอะไรมากตั้งใจบอกว่าเจ้าประคุณอย่างเดียวเอง หลวงพ่อช่วยที วันนี้ขายขอขายได้เท่านั้นขายได้เท่านี้ ขายจนบอกหลวงพ่อพอแล้วไม่ไหวแล้ว เหนื่อย แกเหนื่อย ขายไม่ทัน ขายไม่ทันเห็นไหมล่ะ พระคำข้าวเป็นพระที่มีลาภมาก ใครมีไว้ไม่ต้องกลัว เรื่องเรื่องที่ไม่เธออย่าไปคล้องคอเฉยๆที่ คล้องคอเฉยๆจะมีไว้ทำอะไรล่ะ มีแล้วก็จบขึ้นมาเดี๋ยวยกมือจบมาหลวงพ่อช่วยหนูหน่อยหลวงพ่อช่วยหนูที ก็แค่นั้นแหละหลวงพ่อนี่มันจะมาแล้วพ่อ ก็ว่ากันไปสิ เจ้าของท่านศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะแล้วก็เจ้าประคุณหลวงพ่ออย่างนั้นเจ้าประคุณหลวงพ่ออย่างนี้ก็แค่นี้แหละ ไม่จะไปมีใจอะไรมากหรอก แต่เราติดกับตัวอย่างเดียวเราไม่ทำอะไรก็แค่นั้นแหละ ต้องอาราธนาทุกวัน ขึ้นคอเราใช่ไหม อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังใช่ไหมว่าไปสิขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแห่งมะอะอุนี้ด้วยเถิดแล้วก็คล้องไป เวลาอะไรไปทำอะไรก็ยกมือใน ขึ้นมาว่าเจ้าประคุณหลวงพ่อช่วยดิฉันหน่อยเจ้าคะ รถมันยังไม่มาเลยเนี่ย เจ้าประคุณหลวงพ่อ ขึ้นไปขอให้มีที่นั่งนะเจ้าคะ เอา ท่านไม่ได้ห้าม ท่านให้เรามีห้ามไหมแบบเนี้ย ไม่มี เธอไม่ฉลาดกันเอง อย่าลืมนะพระก็มีเทวดารักษา พอเราเรียกหลวงพ่อปั๊บเทวดาก็เออ อ๋อเขาต้องการอย่างนี้อ่ะก็บันดาลให้ถ้าไม่เกินวิสัย ก็ทำให้ช่วยให้ แล้วก็ถวายกุศลบุญบุญให้เทวดาที่รักษาองค์พระท่านนะอย่างนี้ไปด้วยสิ อ่าศาสนานิยมนะอ่ะที่ระลึกนะจ๊ะ
อาจารย์คะขอสักสิบชุดได้ไหม
ได้สิจ๊ะ
เพื่อนฝากมาด้วย
เอาเลยเอาเลยไม่มีปัญหา ชอบชอบ ขอชอบ อ่า ขอให้ขอเหอะ อ่ายินดี อ่า
ข้างแดงข้าง
อ่าอ่าสิโยมอ่าอ่า อ่าสิจ้า อ่า แจกลูกแจกหลานกันนะ อ่าโยม แข็งแรงแข็งแรงกันนะจ๊ะ